เพนกวินแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์ก็มีถิ่นอาศัยคล้ายๆกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะมาดูที่เพนกวินฮัมโบนะครับ
เราจะแบ่งออกเป็นสองเขตใหญ่ๆก็คือเพนกวินที่เขาอาศัยในเขตหนาวเย็นกับเพนกวินที่อาศัยในเขตร้อนนะครับ ฮัมโบเพนกวินเป็นนกเพนกวินที่อาศัยในเขตร้อนนะครับ พวกนี้จะอยู่ในอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศานั่นเองนะครับ
มาดูดิ
อากาศบ้านเราแบบนี้ฮัมโบเพนกวินอยู่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็อากาศเย็นกำลังดีนะครับ เย็นสบายนะครับ
มาละ
บางท่านอาจจะกลัวนะครับอุ้ยเพนกวินมันโดนแดดได้หรือเปล่านะครับ น้องอยู่ในอากาศร้อนๆได้ไหมนะครับ อยู่ได้นะครับสำหรับสายพันธุ์ฮัมโบอยู่ได้นะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่สายพันธุ์ฮัมโบอย่างเดียวนะครับ ทุกชนิดบนโลกนะครับ จะต้องมีการตากแดดอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่โดนแดดเลยนะครับ ต้องโดนแดดด้วยนะครับ เพราะว่าแสงแดดจะช่วยในเรื่องระบบในการย่อยอาหาร ระบบในการเผาผลาญในร่างกายนะครับทำให้ร่างกายเขาเนี่ยมีความอบอุ่นมากขึ้น การประสิทธิภาพในการย่อยอาหารดีขึ้นนะครับ การเผาผลาญในร่างกายทำงานได้ดีขึ้นนะครับ การแยกแยะนะครับเจ้าเพนกวินเราในแต่ละตัวนั่นเองครับว่าเพนกวินเราตัวนี้คือตัวไหนนั่นเองนะครับ
แล้วเพนกวินตัวนี้กินใบไม้
อีกหนึ่งสิ่งก็คือจะเป็นบัตรประจำตัวน้องๆนะครับ เราก็จะมีข้อมูลนะครับ ในการจดบันทึกเอาไว้นะครับ ว่าน้องเพนกวินเราตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ เพศอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วก็พ่อแม่พันธุ์ของเขาเนี่ยคือใครนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับของเจ้าเพนกวินเราในแต่ละตัวนั่นเองนะฮะ อ่าถ้าช่วงนี้เพนกวินเราคาบใบไม้ไม่มีอะไรนะครับ น้องอยู่ในช่วงกินมังสวิรัตินะฮะ ไม่ใช่นะ เป็นช่วงฤดูกาลในการที่เขาจะเริ่มทำรังนะครับ ตัวไหนที่เริ่มคาบใบไม้นั่นคือการทำรังนะครับ สัญญาณบอกว่าตัวนั้นคือตัวผู้เขาจะเอาใบไม้เข้าไปทำรังให้ตัวตัวเมียได้ฟักไข่นั่นเองนะครับ
ตัวใหญ่มากเลย
แต่มีอยู่หลายตัวอยู่ตรงนั้นด้วย
โอ้มีตรงนู้นอีกไกลๆนั่นดิ
ก็มีคนอยู่ข้างหลังด้วย
ตัวใหญ่ หมูเด้งกัน นี่รูปรูปอะไรก็ไม่รู้โอ้โห แล้วหมูเด้งอยู่ไหนนี่ลิง หมูเด้งอยู่นู่นแน่ๆเลย โดม
ลิงฮัลโหล
เหมือนเล่นเหมือนโดมเลยอะ เหมือนไหม
ไม่มี
ไหนหมูโดหมูเด้งอ่ะ วันนี้เรามาผิดทางนะเราต้องไปทางนู้นเลยนะ เราต้องมาหาหมูเด้งกัน
มาดูลิงดิอีกตัวหนึ่ง
นั่นหมูเด้งไหม ไม่ใช่ นั่นลิงเด้ง
นั่นลิงเด้ง
นู่น มีอยู่ในน้ำอีกสองตัว
เหมือนแกล้งงู
Where are you หมูเด้ง ตรงนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยใต้นี้มีตัวอะไรไม่รู้ ตัวเบลอเลย
โอ้โห
โอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าหมูน้ำเนี่ย ตัวมันใหญ่มากเลย หมูเด้ง Where are you หมูเด้ง Where are you มีเปล่า
หมูเด้ง
ใช่ป่ะตัวนี้ป่ะ
แล้วมันตัวใหญ่เกิน
ตัวอะไร มันตัวโตเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ฟ้า เนื้อเนี่ยน้องน้องหมูตุ๋น หมูตุ๋น ไปดูหมูตุ๋นดิ
ถามพี่เขาเดี๋ยวว่าหมูเด้งอยู่ไหน มันตัวเยโตเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วนั่นนั้นมันหมูหมูตุ๋น
หมูตุ๋นเหรอ มันมันไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหนอ่ะ
หมูเด้ง
ไหน
หมูเด้ง
เฮ้ยหมูเด้งจริงๆด้วยโหมันอยู่ตรงนี้เลย ไม่ใช่แล้ว
มันมันเข้าไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
นู่น ไอ้ตรงโน้นอ่ะ
ไม่ถามพี่เขาล้างพื้นอยู่ไปถามพี่เขาดิว่าหมูเด้งอยู่ไหน
นี่ไง นี่
นี่หมูอะไรอ่ะ
นี่หมูอะไรไม่รู้
มันตัวใหญ่มาก
ฟังหมูหมูหวาน
นี่อะไรหมูอะไร หมูหวาน อร่อยไหมเราไปกินดูสิ
เอาเอา
อยู่ไหนเนี่ย สงสัยไปเที่ยวยังไม่เข้ามั้งนี่มันวันนี้มันวันหยุดมั้งเขาเลยตอกไม่ได้ตอกบัตร
ไม่งั้นจะมาไม่ถึงนะ
Where are you หมูเด้ง อ่ะทำไมต้องมายืนผลักเรา โอ้นู่นนู่นนู่นโทม นู่น
นู่นเนาะ
ต้องเดินไปทางนู่น
นั่นน่ะเขาต้องก็หนึ่งเขาว่า
เด้งนอนแบะแฉะเลยอ่ะ
ไหนอะ
แต่ก็นอน แม่เขาเหรอนั่นน่ะ
ไม่ใช่โดมมัน อยู่ข้างหลังโดม
แต่มันนอนมันนอนแบบแฉะข้างหลังเลยอ่ะ
อืม ต้องขึ้นไปดูข้างบนโดม หมูเด้งหลับ
แบบแบะแฉะเลยอ่ะ
มายืนตรงนี้
ตัวก็ใหญ่นะเนี่ยโหตัวเท่ากระสอบข้าวเลยมั้งเนี่ย
มายืนตรงนี้บ้าง เนี่ยมอง
ไหมครับเจอไหมครับยายีน่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวดมเฉลยนะ
สามสองหนึ่ง
เงี้ยวอยู่ตรงนี้ โอ้ตัวมันใหญ่กว่าหมาธรรมดาเลยนะ
อีกตัวอีกตัวหนึ่ง
พอๆกับพิทบูตัวใหญ่ๆเลยครับ
มีแค่สองตัว
แล้วมีแผงอยู่ที่คอด้วย โอ้มีมีแผงที่ที่คอแล้วตัวมันโง้มลงมาได้ยาวมากเลยคอมันยาวกว่าปกติเลยนะเนี่ย แต่มันเป็นหมาที่ล่ากันเป็นแก๊งนะเนี่ยสิงโตยังอายเลย นกเขาเขียวไม่ใช่สวนนกจูล่องนะครับ โอ้แต่ใหญ่เลย อันนี้เขาให้ล้างพื้นก่อนนะครับล้างเชื้อ อ่าสวนนกของเราก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน ที่นี่สวยครับสวนนก อ่ะตอนนี้เขาทำ
ซ้าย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 หรือตรงครับ
คอนกรีตสแตมป์ละ เอาตามโดมคิดเลยซ้ายแล้วกัน เนี่ยทำคอนกรีตสแตมป์แล้วดูดีเลย อ่ามีนกบินไปบินมาด้วยข้างในเหมือนเป็น เมืองที่มีต้นไม้เลยนะครับต้นไม้ป่าร้อนชื้นก็จะเป็นพวกโดนน้ำไม่เห็นนกเลยใช่
จะบอกนะคะว่าไม่ไม่ลงเลยนะครับ
นี่สวนนกจริงๆมันเนี่ยอ๋อนี่ไงตัวตัวตัวหนึ่งแล้ว
โอ้
สองตัวเนี่ย
เอาบ้าบ้า
ไม่รู้สายพันธุ์อะไร เออนี่ตัวหนึ่งตัวเดียวกันเลยสามตัว เหมือนจะเจอดูซิเจอกี่ รู้สึกฝั่งนู้นก็จะเป็นไก่เฮ้ยนี่มีอะไรตุ๊ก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 เห็นเคลื่อนเคลื่อนอยู่ อุ้ยลื่นสลิปสลิประวังล้อฟรีนะเพื่อนๆ อืมโอ้ยลื่นอีกละ
จับไว้ดีๆ
แล้วเราจะขึ้นข้างบนยังไงเนี่ย
เอาขึ้นได้
นี่ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
ระวังลื่นมานะเปียก
ไม่ใช่โดชมนี่มันจะขึ้นบันไดข้ามไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาไป
ไม่นี่มันเธอต้องเดินไปทางนู้นนะ มานี่เรา ไปนู่นละโดม
เราไปไหนเนี่ย อ๋อ ไปลองลื่นเหรอ เออ
เอา นกเหรอนั่นน่ะ
แหวะ
สองตัวนู้นน่ะ
แหวะ
เจ้าโดมนู่นนู่นนกอยู่ข้างบนเห็นละเออขึ้นมาอย่างนี้ก็ดีนะ
นกนก
ขึ้นมามามา มาดูสวนนกกัน
เฮ้ยหนึ่งอีกอีกสองอันอีกสามอัน น้ำเพนอีกอันหนึ่งอันน้ำเพนอีกอันหนึ่งอัน น้ำเพนอีกตัวหนึ่ง
มาแข่งกันว่าใครนู่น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 
เจอหกตัวแล้ว
นกนกนกป่า
หกตัว
สีสีเขียวครับ
เจอหกตัวแล้วเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวตัวสามแปด แปดตัว
ข้างบนนี้ก็ดีนะครับดูมันโล่งๆดี
เก้าเออเราไปแล้วสิบสิบ เอ็ดสองเอามาดูตัวนั้นดิ มีสปีชีส์แบบที่ให้เรารู้
สปีชีส์เหรอ
เนี่ย
อ๋อนี่นกอะไรเนี่ยเอาไปดู name plate ก่อน ว่า detail เขาพูดว่าอะไร นกไก่หูขาว โอเคหูสีขาวนะเพื่อนๆแล้วนี่นกอะไรดม
นก
ไก่ฟ้าเลย
ฟ้าทองเอ้ยไม่ไก่อีกแล้วเหรอ
ภาษาภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร golden เลย
Golden Pheasant
ปีเสียเลยกลายเป็น golden ปีเสียเลยว่าหัวมันสีทองครับ เจอไหม
ปลาต้นกล้วย
เราเจอไหมเราเจอไหม นี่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 เต็มเต็มเลยนก What's your name?
ฮัลโหล
Can you tell me what's your species?
โหปาก
เฮ้ยเสียงใครพูดวะ
ปาก
เฮ้ยตรงนี้มีไหม
เฮ้ยไก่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 
เฮ้ยนั่นไงไก่ไก่หู
ไก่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 
หูหูขาว
ไก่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 
เจอแล้วเจอแล้วนี่ไก่หูขาวหูขาวจริงๆด้วย
โอ้ยสู่เขาจริงๆด้วยวุ้ยวุ้ย
แล้วเราว่ามามาก็เดินข้างล่างจะลำบากกว่านะเนี่ย ข้างบนจะสบายกว่านะ นู่นไงโดม
นกเออ
ไก่หูขาว
ปั๊มเจอนกธรรมดา
เออนกเขานกเขา ไม่ใช่นกเราครับนกเขา ข้างบนมีอะไรอ๋อนี่นกอีกแล้ว
ป้าอยากกินแอปเปิลไหม
แอปเปิ้ล
นั่น
<laughs> ไม่ใช่ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย พี่คอก
เอาแต่ว่ามันไม่มีตัวหัวสีทองอ่ะ ไหนหัวสีทองนู่นนะเปล่า
ไม่
ฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ไม่เห็นมันตัวสั้นเกินมั้ง เฮ้ยเห็นสองตัว ป้า
เอามาใหม่ละ เกตอาอากูอากัสอากัส
นกหวา
โอ้นี่มันเหมือน
เอ้ยเมื่อกี้คือตัวนั้นที่เราเจอไง
มันเหมือนในนี่นะ
มันจะร้องไห้มากกว่า
แหลมแหลมเลยอ่ะ
แต่มันตามเหมือนมันร้องไห้หมา อ้าวเขาจะไปยังไง You get a flashlight here?
อ๋อ
ลงด้านนู้นเข้ารูนี้
We take picture there. Yeah, here. Oh, here. Okay. This one bird is so red. เราว่าเราเดินเราเดินเหมือนเขาวงกตมากเลย
นี่มีไหม
มีไหมมีไหมมีไหม
There is no there is no
เฮ้ยบ้านเมียค่ะเจอเจอเจอ ตรงนั้นตรงนั้นอ่ะมีอยู่ละ
อ๋อไก่หูขาว โอ้นี่นี่นี่เห็นเต็มเต็มเลย
จำจำเลย
แต่คล้ายๆนกก็นี่เลยนะนางนวล
แต่ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนั่นดิ
ดูที่ตรงนี้เราเห็นอะไร พอถ้าเพื่อนๆหยุดสักพักหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เขาจะหลบอยู่
แล้วตาดีเลย
บางทีก็อาจจะอยู่บนหัวเรานี่ไง นก
<laughs>
ปีกขาว
เฮ้ยมีตัวหนึ่งด้วย ต่อ
อ่ะ
มาดูดิ
ป้าคนนี้มาได้ไงอ่ะบ่อยขึ้นมาข้างบนไม่เชื่อ ข้างล่างเดินล้อฟรีเลย
มาดูดิ แต่เขาจะตั้งแบบนี้
อ๋อ เปิดน้ำให้มันเย็นๆไง
เฮ้ยป๊าป๊า
นั่นนก มีอีกปะ
คนนก
ขนนกเหรอ
นกมีนกอันหนึ่งตรงนี้
แสดงว่ามันต้องบินตกลงมาแน่เลย
นั่นเอาปลาข้างบน อืมข้างบน
โอ้ยนี่ไงที่ตะกี้โดมหาอยู่อ่ะ
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึงด้วยอีกตัวหนึง
นี่ที่โดมหาอยู่ตะกี้ชื่ออะไรนะ กัดกัดอะไร อากูกัสอะไร
ออกัสไอออกัส
อากูกัสอะไรอ่ะ
ปลา ไปตรงนั้น
เดี๋ยวให้โดมไปโดมไปจัดการ เดี๋ยวให้พานโดมไป
มันตื่น
เดินผ่านเฉยๆนะโดมอย่าไปแกล้งมัน เอาบินไปเลยครับ
ไม่ใจดีเลยอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ กระจงหนู กระจงหนูแสดงว่าตัวเล็ก ดูจากขาดแล้วแสดงว่าตัวก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะเนี่ย
ฮะ
เอาเฮ้ยยกมือไหว้เขาทำไม
ไม่ได้ยกมือ
<laughs> เอามาอีกละ
ปลา
ครับ
มันที่ไหนอะ
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
พี่กา
เฮ้ยพี่เขาก่อ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไงที่ตะกี้เราหาตรง
อือหือ
แตงโมนั่นน่ะ
โดนระวังตก
ไอตัวแตงโม ไอ้ปลาอีกสี่ตัว
เลยสี่ตัวมีพีคอกด้วย
เกตออกัส
เมื่อกี้สีขาวนะ
เอ๊ะเขาไม่เรียกพีคอกอ่ะ
ที่นกยูงอินเดียขาวแน่เลย
ไม่ไม่นั่นไม่ใช่นกยูงอินเดีย
ที่ที่
มัน มันไม่ได้มีอยู่ข้างบน
เขาไม่เรียกพีคอกอ่ะ นี่อินเดีย
เราเจอสามตัวนี้มาแล้ว
พีโฟ
ไม่เราเจอแค่สองตัว ได้ความรู้ใหม่สองตัว เบิร์ด
นี่ก็นกยูงสีขาวของอินเดีย นี่ตะกี้เราเจอแล้วเกอากัสเนี่ย
เกตอาการเราเจอแล้ว
แล้วนี่หูกระจง
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรดม
จาวานเชฟโรเทน
Chevrotain Javan Chevrotain
เราเจอไอตัวไอกระจงหนูไม่ได้เลยอะ
ได้เลย เดี๋ยวก็เจอเจอมันอยู่ตรงของกินข้างล่างนั่นนะ
มันเล็กเกิน
อุ้ยเต็มเลยอ่ะเขาวางไว้ตรงผลไม้อ่ะ
ฟุตบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์
บัฟเฟตตรงนี้ต้องระวังนะครับ ลื่นครับ
ลื่นมาก
ทางค่อนข้างชันมากๆ
ตัวนี้
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
อีกสองตัว
หัวฟูเลย นี่สามตัวข้างบนมีโดม
สสามตัวป๊าป๊า
สายมือ นู่น
ป๊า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 เห็นมันจะป๊าเห็นหาด
ระวังระวัง
มาเห็นหาดไหม
ดมดูดมจับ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 เดี๋ยวตก
จับแล้วจับแล้ว ตรงนั้นดีใกล้มากเลยดูเดี๋ยว
หัวฟูเลยดูดิ หัวฟูเลย
ไปไปเห็นถาดอาหารไหม
ได้ได้เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน
เสียงมันร้องใช่ป่ะ
เดี๋ยวป๊าไปถ่ายรูปใกล้ๆก่อน
ระวังระวัง
มันดูปวดมากเลย
เหมือนเสียงมันร้อง
ตัวตรงนั้นดิตัวสวยมากเลยตรงนั้นอ่ะ
มันไม่หลบนะ
ไกลมากเลยอะ
สามารถเดินผ่านมันได้นะ
นี่มีเสียงด้วยนะ
มีเสียงจากตรงนี้อ่ะ เนี่ยดูนะ
ใช่ มีดังอื้ออื้ออื้อ
ขอผ่านนั้นนะครับ โอ้สรุปให้ด้วยเหรอใจดีมากเลย เจ๊
นี่เราลงไปตรงบุฟเฟ่นี้ได้ปะโอ้โหเต็มเลยอ่ะ
ใช่โอ้เต็มเลย
ระวังระวัง
อ๋อนี่ไงเหมือนที่อากาศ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 อยู่นี่
แต่ป้าดูตรงนู้นดิสวยมากเลย
ครับครับ
พี่คอกครับ
นี่
ป้าป้าป้า
ตาแดงก่ำเลยโดม
ป้า
เตรียมกบ
ป้า
ครับ
พี่ต้องเจออะไรตัวใหญ่มากเลยตรงนู้นอ่ะครับ เดี๋ยวป้าไปเห็น
นกปลอม
ไม่ใช่ตัวเออเป็นตัวใหญ่
นี่
เนี่ยเนี่ย
นกยูงนกยูง สองตัว
เออไประวังนะ
ดู
เฮ้ยเฮ้ย
ดูดิดูดิ
นี่นกยูง
ตกนะเมื่อกี้
ดูดิดูดิ
อยู่เฉยๆโดมอยู่เฉยๆ
โอ้กระโดดได้ด้วย
นี่สามตัวเลยนะเนี่ย
นี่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 ตัวใหม่ตัวใหม่
เฮ้ยนี่นี่ตัวนี่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เฮ้ยสีเขียวอ่ะ
สีเขียวไม่เคยเจอเลย
นกยูง สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ที่ช้างว่ายน้ำ
ของจริงเลยครับช้าง
นะครับเป็นช้างเพศเมียนะครับเราจะเรียกว่าเป็น
เขามีลมด้วยนะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ช้างพลายครับมีคำว่าพลายนำหน้านั่นเองครับส่วนช้างเพศผู้นะครับที่มีงานะครับเราเรียกว่าช้างพลายมีคำว่าพลายนำหน้าตามที่ชื่อนั่นเองครับช้างเพศผู้ไม่มีงาเราเรียกว่าช้างสีดอนะครับมีคำว่าสีดอนำหน้านะครับตามที่ชื่อของเขานะครับ
เห็นจะจะเลย เฮ้ยว่ายน้ำได้จริงอ่ะ
ใจหายใจหายใจ เอาไม่หายใจอ่ะ
ลอยไปเลย เชื่อไหมเรามาแต่ละครั้งเราไม่เคยดูรายการนี้ทันสักทีเลย มีตัวอื่นลงมาอีกไหมครับโดม
I don't know. หายใจหายใจหายใจ เราจะมีให้อาหารกันนะ
งานงายช้างเต็มเลย ขี้ช้างนี่เราไปทำอะไรได้บ้างครับ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์หน่อยสิ อื้อหือกลิ่นนี่ หอมฉุย
ไปดูตรงนู้นดิโอ้โห
นั่นคงเป็นตัวดุมั้งเขาบอกว่าตัวดุเขาเลยไปไว้ไกลๆ งายาวเลยครับ เฮ้ยเขาเป่านกหวีดในปากเขาอะ ดูนะเป่านกหวีด เขาเอางวงเขาไปไว้ข้างในแล้วก็เป่ามันเหมือนเราผิวปากเนี่ยดูนะดูนะ เพื่อนๆดู
ยัง
ช้างเป่านกหวีดได้ด้วย ผิวปากผิวปาก เม่น
ไปอย่าจับมันนะ
เขาบอกเม่นจิ๋วยังยังทิ่มแล้วเจ็บเลยอ่ะที่เป็นลูกบอลน่ะ นี่แหนมแหลมมากเลย
เอาไม่ดูน่ารักจัง
เฮ้ยทำไมมันตระกูลเดียวกับกะปิบาร่าป่ะเนี่ย
หมดเวลาแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน